เดี๋ยวพวกแกสองคนนะ ก็เอาหนูเนี่ยไปปล่อยที่ร้านนางดอนปล่อยให้ว่อนเลยนะแล้วก็แถวแถวครัวเนี่ยปล่อยไปเลยพอเวลาร้านมันเปิดมานะหนูมันจะต้องวิ่งกันให้นัวเนียยั่วเยี้ยไปหมดเลยแล้วฉันเนี่ยนะจะแอบส่งสายของฉันเนี่ยนะไปแอบถ่ายคลิปหนูมันวิ่งอยู่ในร้านแล้วก็ปล่อยให้ว่อนโซเชียลเลย
ร้านที่มีหนูวิ่งพล่านขนาดนั้นน่ะ
อืม
ไม่มีใครกล้าไปกินหรอก
ใช่
จริงไหมป้า
จริงจ้ะลูก
ไปจ้ะ โอ้โอ้โทษจ้าโทษจ้าโทษจ้า คนก็ดีๆหรอกโอ้ขอโทษจ้าขอโทษจ้า มามา
ดู
หลานฉันเจ็บอยู่โรงพยาบาล พวกแกฉวยโอกาสใช้แผนสกปรกกับร้านฉันเลยเหรอ
จะเอาแบบไหนล่ะยาย
เอาให้มันไม่กล้ามาที่นี่อีก
จัดไปเลยยาย
กุญแจไม่ได้ล็อก ต้องเป็นฝีมือสายของพ่อหมอที่เตรียมไว้ให้แน่ๆแล้ววะ
อุ้ยแบบนี้ก็ดีเลยงั้นเราก็รีบเปิดประตูแล้วเอาหนูปล่อยตรงนี้เลยไหมที่เหลือจะได้ไปปล่อยไว้ในครัว
เห็นตัวฉันไหม ตัวก่อนเนี่ยหายใจไม่ออกเลย
เฮ้ย โอ้ยพี่โอ โอ้ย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 ทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ยโอ้ย โอ้ยก้าวไม่ไปเลยพี่โอง ลุกไม่ขึ้นวะ พี่โอง พี่โอง
ก้าวขาไม่ออก
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยวิ่งไม่ไหวเดี๋ยวช่วยไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องช่วย
เอานะ
ไปแล้ว อ้วน
โอ๊ย